อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สิบเจ็ดกันแล้วนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ ยังไงถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่อ่ะวันนี้ก็แบ่งปันยามเย็นนะคะจากวันที่สิบเจ็ดตุลามีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่ แบ่งปันยามเย็นพบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่ หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดจันดีค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่จ๋าพ่อคล้ายวัดจันดีหมายเลขที่หนึ่งสภาพใช้ค่ะพี่ สภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าเนาะพี่เนาะแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋า รุ่นสี่ค่ะพี่ปีศูนย์แปดนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นสี่ปีศูนย์แปดค่ะหมายเลขที่สอง สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่ ชินราชอินโดจีนเนื้อทองผสมค่ะ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระสังกัจจายค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อดิษวัดปากสะค่ะ สังกัจจายหล่อโบราณเก่าๆค่ะพี่หลวงพ่อดิษวัดปากสะค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ หมายเลขที่ห้าค่ะพี่ห้าเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะพี่ปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ เหรียญหลวงปู่แหวนปีสองศูนย์นะคะพี่ เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะหลวงปู่แหวนนะคะ หมายเลขห้าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขหกเป็นเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่หกค่ะเก่าสวยนะคะหมายเลขเจ็ดเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณค่ะพี่ เก่าๆนะคะจะเป็นเนื้อทองผสมไม่ทราบที่ค่ะพี่ พี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้ค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะพระสังกระจายนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ ผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆค่ะ พระผงสุพรรณหมายเลขแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ผงสุพรรณหมายเลขที่แปด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขเก้าเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะ เก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระรอดเนื้อดินหมายเลขที่เก้าค่ะพี่ พระรอดเนื้อดินหมายเลขเก้านะคะพี่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะเป็นพิมพ์ขี้ตาเก่าๆค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่องค์นี้หมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ สิบสองเป็นเหรียญจอบใหญ่พิมพ์สองหน้าค่ะพี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะ เหรียญจอบใหญ่พิมพ์สองหน้าสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลขสิบสามค่ะสิบสามเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ จอบใหญ่เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลขสิบสามค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าพ่อปานเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่พระเนื้อดินหลวงพ่อปานอุดผงด้านบนเก่าๆค่ะ หมายเลขที่สิบห้าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบห้าค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้านะคะสิบหกเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ มาแบบเก่าๆค่ะพี่เตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบหกค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าวัดโสธรวรารามนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะฉะเชิงเทราพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ เหรียญพร้อมเลี่ยมเลยค่ะพี่สวยๆสภาพเดิมเลยนะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดพระอุโบสถหลังใหม่ค่ะพี่อ่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมสภาพนี่แบบเดิมๆเลยค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นพระนางพญามวลสารเพียบนะคะพี่จ๋าพระนางพญามีเม็ดมวลสารมาเอ่อหลากหลายนะคะพี่จ๋าเยอะเลยค่ะพี่ นางพญาหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะสิบเก้าเป็นพระชัยค่ะพระชัยเนื้อเงินนะคะพี่จ๋าไม่ทราบที่ค่ะพี่ เป็นพระชัยเนื้อเงินไม่ทราบที่นะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ พระชัยวัฒน์นะคะพี่เป็นเนื้อเงินเก่าๆค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปนะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขที่สิบเก้าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบเป็นพระคงนะคะพี่ ยี่สิบเป็นพระคงค่ะ พระคงลำพูนเนื้อดินเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่พระของขวัญวัดปากน้ำหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เคลือบชะแลกนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ยันหลังชัดนะคะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทเก่าสวยไปเลยค่ะพี่ ถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขแล้วก็ต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋า หมายเลขที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่จ๋าหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋าปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะ เก่าสวยค่ะเหรียญหล่อหลวงปู่รอดสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่จ๋า พระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาเนื้อผงหลังแบบค่ะ พระปิดตาเนื้อผงหลังแบบนะคะพี่เก่าๆค่ะ เก่าสวยหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นพระชัยวัฒน์ค่ะพี่พระชัยวัฒน์รัชกาลเนื้อสำริดนะคะพี่ พระชัยวัฒน์รัชกาลนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อสำริดค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ไข่ปีสองพันห้าร้อยสองค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระสวนกลับวัดโพวัดโพค่ะพี่พระสวนกลับวัดโพสงขลานะคะ เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะ ปู่แหวนสุจินโนเชียงใหม่นะคะพี่วัดดอยแม่ปังเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นพปรนะคะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋า อ่ะยี่สิบเก้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกบรุ่นแรกค่ะ เหรียญหลวงพ่อกบนะคะพี่จ๋าพ่อกบรุ่นแรกสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่เขียนว่าทองหนึ่งนะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นกูสร้างเมืองนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ พ่อคูณรุ่นกูสร้างเมืองนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสิบค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะ พ่อคูณปริสุทโธค่ะ สามสิบเอ็ดเป็นพระท่ากระดานค่ะ ท่ากระดานนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบสองเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นด้ายค่ะพี่ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์เส้นด้ายค่ะ เก่าสวยค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสองค่ะ ถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ หมายเลขสามสิบสามเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มค่ะพี่องค์นี้นะคะ สมเด็จเก่าเกศทะลุซุ้มค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ สามสิบสามเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์หลังกระดานค่ะพี่ ด้านหลังเป็นเอ่อเขาเรียกหลังกระดานนะคะพี่จ๋าแม่บ้านก็สอบถามเจ้าของเข้ามาอีกทีค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขสามสิบสี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สามสิบห้าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะ เป็นพิมพ์วัดเกตหมายเลขสามสิบห้าค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสามสิบห้านะคะพี่สาเก่าสวยค่ะอ่ะสามสิบหกเป็นวัดเกตเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลขสามสิบหกค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีค่ะ อ่ะ นี่เป็นหมายเลขสามสิบหกนะคะพี่ วันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ อ่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า